เอาละครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับในเกมของ Pixelmon Server Mimikyu กันนั่นเองนะครับแหมห่างหายกันไปนานเลยนะครับเพิ่งจะได้เจอเซิร์ฟที่เปิดใหม่แล้วก็ได้มีโอกาสมาเล่นก็วันนี้เนี่ยแหละครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเนื้อเรื่องนะครับน่าจะเป็นแนวเนื้อเรื่องนะสำหรับตัวผมที่ผมมองสำหรับเซิร์ฟนี้ ซึ่งมันเป็นแบบเนื้อเรื่องเลยครับมันจะไม่มีที่เก็บเลเวลให้ แต่ว่าจะมีที่เก็บ อี วี ให้ซึ่งแรกๆของการเล่น pokemon สำหรับตัวผมเนี่ยผมจะมุ่งเน้นไปที่การเก็บ อี วี ซะส่วนใหญ่ก่อนนะครับ เก็บ อี วี เพื่อเก็บเลเวลแล้วก็ฟาร์มหาตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับ แต่หลังจากเก็บไปได้สักพักหนึ่งจนกระทั่ง pokemon ตัวแรกของผมเนี่ยมันเก็บเรียบร้อยแล้วก็คือเจ้าบุคุโร่นะครับ ผมก็จะเริ่มย้ายถิ่นฐานนะครับไปสร้างบ้านนั่นเอง โดยบ้านของผมนะครับผมเน้นไปที่บ้านมีกรง pokemon ในการเกิดบอสระดับ Huntress นะครับเป็นบอสระดับสีม่วง ซึ่งจะทำให้การฟาร์มผมเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น แรกๆก็ไม่มีของเลยครับ ก็ต้องใช้หินในการต่อเติมไป เพราะว่าจะเป็นพื้นที่เกิดบอสได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าต้องรีบเร่งหาของนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ไปซื้อของอย่างอื่น แล้วก็ ว่าไงดีครับ พื้นที่ตรงนี้มันน้อยเนาะจนกระทั่งผมไปสังเกตไอ้เสาหินตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับนั่นอันนั้นอ่ะ ผมก็เลยจะไปดูครับว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันมีอะไรอยู่ ถ้างั้นก็ไปดูกันเลยฮะ ไป ก็แอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นสิ่งกล่องสร้างของเซิร์ฟนะครับหรือว่าจะมีกล่องให้ loot ของอยู่บ้าง แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่เสาแร่นะครับที่มีแร่อยู่ แต่ขุดไปขุดมาเนี่ยผมก็มีความคิดนะครับว่าเออ หรือว่าจริงๆแล้วเราต้องไปหาแร่บ้างวะ ผมก็เลยลง dungeon ครับด้วยการขุดลงไปข้างล่างเรื่อยๆเลยจนกระทั่งมาเจอ dungeon นี้นะครับ แรกๆเนี่ยผมจะเก็บไปที่ถ่านซะส่วนใหญ่ก่อน เพราะว่าจะเป็นต้องใช้ถ่านในการสร้าง torch รวมถึงในการสร้างเตาเผาในการเผาของต่างๆเนาะ ซึ่งการฟาร์มแร่ของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อเลยนะครับ เพราะว่าผมลงไปประมาณครึ่งชั่วโมงในการขุดหาแร่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างจะ lag นะครับ เวลาขุดไปหนึ่งบล็อกเนี่ยเห็นไหมมันจะเด้งกลับมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ขุดแล้วขี้เกียจ แต่ก็เพราะว่าเป้าหมายของเรานะครับจะเป็นต้องใช้ที่ craft ball นะครับ แล้วมันต้องใช้ถ่านในการเผาเหล็กเนาะเลยตั้งเป้าไว้ครับว่าจะเก็บถ่านไว้สักจุดหนึ่งแล้วก็ไปทำที่อื่นต่อ หลังจากฟาร์มแร่เสร็จนะครับ ผมก็กลับมาฟาร์ม อี วี Pokemon อีกครั้งหนึ่งซึ่งไอ้ตรงช่วงผมจับเจ้าฟูจิกิดาเนะมาเนี่ย ผมลืมอัดคลิปครับ มันก็เลยไม่มีคลิปช่วงจับมันมาเลยข้ามมันที่การเก็บ อี วี มัน ซึ่งจับมาทั้งหมด สาม ตัวหรือ สี่ ตัวได้เลยครับ แต่ใช้จริงๆอยู่ สอง ตัวคือฟูจิกิดาเนะนะครับกับราสหรือก็คือเจ้าเซอร์ไนท์ร่างแรกสุดนั่นเองเนาะก็จะทำการเก็บ E ไปเรื่อยๆครับ ตัว อี วี ของเจ้าฟูจิกิดาเนะกับเซอร์ไนท์เนี่ยหลักๆเนี่ยผมจะลงไปที่ speed สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ ส่วนเซอร์ไนท์เนี่ยจะลง เอส พี เอ ที เค หรือก็คือโจมตีเวทที่ สองร้อยห้าสิบสอง ส่วนฟูจิกิดาเนะจะลงไปที่ เอ ที เค อีกหนึ่งอีก สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ ถามว่าทำไมฟูจิกิดาเนะผมไม่ไปลงที่โจมตีเวทนะครับ ก็เพราะว่าฟูจิกิดาเนะเนี่ยมันมีนิสัยบวกพลังโจมตีครับ ก็เลยคิดว่าใช้ให้มันสุดไปเลยดีกว่าจะได้ไปซะทีเดียวเลยเนาะ เอาละต่อมาเดี๋ยวเราไปดูช่วงเก็บเวลกันดีกว่าครับ ระหว่างฟาร์มอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับ ก็เลยกลับมาที่ spawn ครับเพื่อมาลองดูว่าไอ้เทรนเนอร์เวลสิบที่มันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไร drop บ้างก็เลยลองไปสู้ดูนะครับด้วยการใช้เจ้าจูนิเปอร์นะครับจูนิเปอร์ที่พัฒนามาจากเจ้าโรเลตร่างแรกสุดเลย ก็ทำให้รู้ครับว่ามีของ drop อยู่ก็เลยทำให้เราซนนะครับวิ่งไปทั่วเมืองเลยครับไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนนั้นคนนี้นะครับซึ่งก็ทำให้ได้รู้ว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมันเป็นเซิร์ฟแนวเนื้อเรื่องก็ตอนนี้เนี่ยแหละครับคราวนี้ผมก็เลยประจนภัยไปเรื่อยเลยครับไล่ตีเทรนเนอร์เพราะมัน drop เงินจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านนี้ครับผมก็เลยไล่คุยกับ เอ็น พี ซี ทุกตัวเลยนะครับก็ทำให้รู้ว่า เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อเรื่องแยกของเขากันเองนะครับผมก็เลยเข้าไปทุกบ้านทุกหลังเลยครับคุยกับ เอ็น พี ซี ทุกตัวลงมาถึงตัวนี้มันก็จะบอกนู่นนี่นั่นบางทีมันจะมี quest ลับซ่อนอยู่มีของซ่อนอยู่จนกระทั่งผมเข้าไปในบ้านหลังนี้ครับ
Hello, motherfucker.
ใช่ครับผมโดนมันกระทืบตายก็หลังจากที่โดนซาสกิกระโดดตบไปหนึ่งทีนะครับผมก็รีบกลับมาเดินหาทางอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ได้เจอกับ เอ็น พี ซี ชื่อว่ามาเดเลียนะครับเขาบอกว่าทางริมแม่น้ำเนี่ยมันมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งครับที่สามารถแจกของเราอยู่ด้วยความที่ว่าผมอยากรู้อยากเห็นนะครับก็เลยรีบวิ่งไปหากันเลยซึ่งผมคิดว่าไอ้จุดอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับที่ เอ็น พี ซี แต่ละตัวมีเนื้อเรื่องเป็นของตนเองแล้วก็มีเรื่องย่อเป็นของตัวเองนะครับเมื่อกี้เห็นแอบเห็นลุงตัวเล็กๆอยู่ครับอ่ะเดี๋ยววิ่งไปดูกันซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าของพวกนี้มันมีอะไรบ้างแต่คิดว่าอยู่ริมทางก็น่าจะมีเบ็ดให้หรือเปล่าโดยตัวลุงนะครับเป็นเลเวลสามสิบเทรนเนอร์นะครับสู้กันหกตัวหรือเปล่าไม่น่าจะหกตัวนะครับมีสามตัวนะครับโดยตัวผมเนี่ยก็ใส่เต็มเลยครับห้าลุมสามเนาะตอนแรกก็หวั่นใจเหมือนกันครับว่าจะสู้ไม่ได้ก็เลยเอาตัวอ่อนๆมาดูทรงก่อนซึ่งคิดไปคิดมาแล้วน่าจะไหวนะครับเลยเอาเมเนเซอร์ออกมาในการใช้ท่า Leaf Blade แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอกับเจ้าเมกาซอมเปิดครับตอนแรกก็แอบกังวลใจเล็กน้อยนะครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าแต่พอมาคิดดูดีแล้วเนี่ยเจ้า ability ของสวอมเปิดน่าจะเป็น Rain Dance นะครับความจริงแล้ว speed ของเขาไม่ได้เร็วรวมถึงอยู่กับเลเวลสามสิบก็เลยไม่ใช่ปัญหานะครับตัวเราน่าจะออก speed ก่อนก็เรียบร้อยครับชนะลุงคนนี้ไปได้ก็จะได้ของรางวัลมาประมาณนี้นะครับมี Love Ball อยู่สาม Quick Ball อีกสามยา heal สาม Full Restore หนึ่งแล้วก็โอบอทอีกหนึ่งนะครับคราวนี้ผมก็เดินทางต่อเลยครับเพื่อไปหาเมืองต่อไปก็เดินทางมาเรื่อยๆจนมาเจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่เรียกว่าหมู่บ้านนะครับน่าจะเรียกว่าเป็นบ้านดีกว่าตอนนี้ผมก็ไปสืบไปสืบมานะครับก็รู้ว่าอันนี้เป็นบ้านที่แอดมินเขาสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับเห็น เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ตรงนั้นไหมครับมันเป็น เอ็น พี ซี ที่สำหรับการรับซื้อเหล็กของเซิร์ฟเวอร์นะครับหมายความว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถเอาเหล็กมาขายให้กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะได้เงินประมาณนี้นะครับประมาณสามสิบสองก้อนจะได้เงินได้หนึ่งร้อยโปเกดอลลาร์คราวนี้ก็เดินมาอีกสักพักนึงครับก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี เวลสิบเจ็ดก็เลยลองสู้ดูครับตามปกติของผมเนาะเพราะเจออะไรก็สู้หมดเลยก็ตัวนี้รู้สึกจะแจกเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับน่าจะเป็นแผ่น ที เอ็ม หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับอ่านั่นไงได้เป็นแผ่น ที อาร์ นะครับเป็น ที อาร์ Daisy Gem คราวนี้ก็มาถึงหมู่บ้านแล้วเรียบร้อยแล้วครับในหมู่บ้านผมก็ไปตาม route ของก่อนซึ่งหมู่บ้านนี้เนี่ยมันก็มีในเรื่องของเขาแต่ละคนที่แยกออกกันไปนะครับอย่างเจ้านี่ก็มี เอ็น พี ซี ที่คุยกันว่าตัวเองเป็นแฟนแต่ความจริงแล้วก็บอกว่าตอนนั้นไม่เป็นโนจนกระทั่งเจอยิมครับ ก่อนผมจะถึงเมืองนี้เนี่ยผมไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งมานะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี มันอยู่ข้างทางเนาะก็เลยไปคุยเรื่อยๆครับเขาบอกว่าก่อนที่เราจะขึ้นเมืองนี้เนี่ยเราควรจะมีเลเวล pokemon ที่เลเวลสามสิบซะก่อน แต่ด้วยความที่ห้าวอะครับผมก็เลยขึ้นไปเลยครับด้วยคาเรียเลเวลยี่สิบหกครับกะว่าจะมาเก็บเวลฟรีในยิม ซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามันง่ายนะครับ ไปไปมาลืมไปว่าคาเรียมันไม่มีท่าที่เอาชนะแบบ super effective นะครับ มันเลยโดนกระทืบร่วงไปหนึ่งทีนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใจครับกะว่าจะเอามุคุโร่ไม่ใช่ติจูนิเปอร์มาฟาร์มเวลแทนนะครับทำให้การฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลย ผมก็สู้กับเทรนเนอร์ข้างทางของลูกยิมไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งจะไปถึงห้องบอสในที่สุดนั่นเอง เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเขามาเตือนเราอีกรอบหนึ่งนะครับว่า gym leader ของเมืองนี้เนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะครับสิ่งแรกที่ควรเตรียมไว้คือ pokemon ที่มีเลเวลสามสิบเสียก่อน แต่ว่าเราพร้อมนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจูนิเปอร์เลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วครับกลัวอะไรล่ะแล้วก็เลยวิ่งเข้าไปเลยครับเพราะจูนิเปอร์มันมีท่าบินด้วยนะครับเลยทำให้สู้ง่าย แต่ครั้งแรกนะครับผมเลยห้าวครับเอาเลยคิเลียลงไปก่อน คราวนี้เนี่ยผมจำผิดนะครับว่าเจ้าเอ็กซ์เตอร์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอโรราฟอร์มหรือร่างธรรมดา ผมคิดว่าเป็นอโรราครับอโรรามันเป็นมังกรใช่ไหมก็เลยกะกด Fairy ให้มันตายครับแต่ไปมาอ้าวไม่ใช่แม่งสลับกัน ก็เลยเสียคีเรียไปทำให้ต้องส่งจูนิเปอร์ลงมาเก็บเลเวลด้วยท่าบินแบบ one hit เค โอ ตลอดทางนั่นเองนะครับทำให้ยิมนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับต่อให้เขาเจ้าเจ้าลิลาบูมลงมาก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วก็จบยิมไปแบบง่ายๆ ได้เลเวลมา สามพันสามร้อย นะครับแล้วก็ได้เงินอีก หนึ่งพัน รวมถึงของต่างๆ เป็นท่ากระเลียน ที เอ็ม นะครับน่าจะเป็น Leaf Storm เหลียงขัดยิมแล้วก็เจ้า Delta Charge นะครับซึ่ง Delta Charge เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำอะไรซึ่งรู้สึกจะมีไว้บอกในอนาคตนะครับว่าแอดมินเขาน่าจะยังไม่ทำสำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์หากถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมใน episode ต่อไปเนาะไว้เจอกัน bye.